ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ด้านซ้ายของหินสีเทาที่มีขนาดประมาณหนึ่งฟุตรูปร่างของมันนั้นคล้ายคลึงกันกับภูเขาที่ชิงสุยจากภายนอกแต่มันมีขนาดเล็กกว่ามันมีขนาดเพียงหนึ่งฟุต กลิ่นไอที่มันปลดปล่อยออกมานั้นให้ความกดดันราวกับภูเขาที่สูงตระหง่านรู้สึกหนาแน่นและหนักอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดคือชิงสุยสามารถสัมผัสกลิ่นไอที่ทรงพลังที่มันปลดปล่อยออกมาได้ แม้ว่าชิงสุยเพียงแค่เหลือบมองมันเท่านั้นเขาก็บอกได้เลยว่าของชิ้นนี้ไม่ได้ธรรมดาเหมือนรูปลักษณ์ของมันอย่างแน่นอนเขาค่อยๆยื่นมือออกไปหาภูเขาลูกเล็กที่ดูธรรมดานี้ ผิวสัมผัสของมันแข็งและมีจิตแห่งปราณที่มากมายแต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรต่อไปนั้นมือของเขาก็โดนผลักกลับมาชิงสุยตกตะลึงที่พบว่าสิ่งนี้มีพลังอันลึกลับเช่นกัน เขายื่นมือออกไปสัมผัสมันอีกครั้งอย่างไม่ยอมแพ้แต่มือของเขาก็โดนผลักกลับมาอีกครั้งเขาพยายามอยู่หลายครั้งแต่ทุกๆครั้งผลลัพธ์ที่ออกมาก็เหมือนเดิมนี่เป็นพลังแบบเดียวกับที่ทักษะปราการจู่โจมมี ชิงสุยครุ่นคิดก่อนที่จะโคจรทักษะปราการจู่โจมของเขาแต่เขาต้านมันกลับไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะเป้าหมายของเขาไม่ใช่การผลักภูเขาลูกเล็กๆนี้ให้ออกไป นอกจากนี้ทักษะปราการจู่โจมของเขายังมีอัตราความสำเร็จของมันแม้ว่าเขาจะมีทักษะปราการจู่โจมที่ตอนนี้อยู่ในขั้นที่สามโอกาสที่มันจะเพิ่มความเสียหายขึ้นเป็นสองเท่านั้นก็น้อยนิดยิ่งนัก ชิงสุยพยายามที่จะต่อต้านพลังที่คล้ายคลึงกับทักษะปราการจู่โจมนี้มิฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาย่อมไม่อาจหยิบภูเขาลูกเล็กนี้ขึ้นมาได้เขายื่นแขนของเขาออกไปอีกครั้งด้วยความหวังเล็กๆและคว้าไว้บนภูเขาเล็กนั่น คลื่นที่รุนแรงของทักษะปราการจู่โจมโคจรเข้าสู่ร่างกายของชิงสุยผ่านทางเส้นลมปราณบนมือของเขาพลังนี้ดูเหมือนจะสะท้อนกันและกันชิงสุยประหลาดใจ มิเพียงแต่มันจะไม่ได้ผลักมือของเขาออกแต่พลังอันบริสุทธิ์นี้ดูเหมือนจะผสานเข้ากับพลังของชิงสุยนี่ส่งผลต่อพลังของทักษะปราการจู่โจมของชิงสุยขณะที่มันโคจรอยู่ภายในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว เสียงที่เหมือนกับก้อนหินที่ตกลงไปในน้ำดังขึ้นมาดวงตาของชิงสุยเบิกกว้างขึ้นเมื่อไหร่ที่ชิงสุยหมดหวังนั้นทักษะปราการจู่โจมที่ยกระดับยากยิ่งนักนั้นก็จะยกระดับขึ้นขั้นที่สี่ของทักษะปราการจู่โจม คลื่นพลังที่เข้ามาได้โคจรไปทั่วร่างกายของเขาแรงระเบิดของมันทรงพลังมากจนรู้สึกว่ามันมากพอที่จะทำให้ภูเขาใหญ่ทลายลงสู่พื้นได้ชิงสุยรู้สึกมีความสุขอย่างยิ่งในตอนนี้ รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ การยกระดับของทักษะปราการจู่โจมทำให้ชิงสุยตะคองประหลาดใจ เขาได้รับผลประโยชน์มากมายจากการเดินทางมายังซากโบราณสถานนี้ ไม่ต้องสงสัยใสเลยว่าเหตุใดผู้คนมากมายจึงมาที่นี่ ทุกคนจะได้สัมผัสกับประสบการณ์และโอกาสของตัวเองในที่แห่งนี้ ชิงสุยตรวจสอบขั้นที่สี่ของทักษะปราการจู่โจมของเขาอย่างสบายใจ ความสามารถของมันทรงพลังยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้โอกาสที่มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นก็มากกว่าก่อนหน้านี้ นอกเหนือจากนี้เขามีลางสังหรณ์ว่าพลังของทักษะปราการจู่โจมนี้จะสามารถเชื่อต่อกับพลังของภูเขาลูกเล็กนั้นได้ หนักจัง ชิงสุยกล้าเช่นนี้ออกมาเมื่อเขายกภูเขาลูกเล็กนี้ขึ้นมา มันหนักยิ่งนัก น้ำหนักของมันเกินกว่าที่ชิงสุยคาดคิดไว้ เขาอยากจริงๆว่าภูเขานี้มันคือสิ่งใด ด้วยเคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ของเขา ชิงสุยก็ตกตะลึงไปในทันทีเมื่อเขาได้เห็นชื่อของมัน สมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์และโลก หุบเขาเก้าเทวา สมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์และโลกอีกชิ้นหนึ่ง ชิงสุยอ้าปากค้างความตกตะลึงของเขานั้นมากยิ่งนัก สมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์และโลก หุบเขาเก้าเทวา เกิดจากการควบแน่นของหินบริสุทธิ์ที่อยู่ระหว่างสวรรค์และโลก หลังจากถูกสร้างขึ้นมันก็ดูดซึมพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มาเป็นเวลานับไม่ถ้วน เป็นสมบัติแห่งจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ต้องการเลือดของผู้ใช้ก่อนที่จะนำไปใช้ได้ เพียงแค่บรรทัดที่เขียนว่าจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็มากพอที่จะทำให้ชิงสุยต้องตกตะลึง สมบัติศักดิ์สิทธิ์นั้นมีหลายประเภทและหลายระดับมากมาย ตัวอย่างเช่น กำไลเทวศักดิ์สิทธิ์ที่จัดว่าเป็นเพียงสมบัติศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำที่สุด ลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์นั้นเห็นได้ชัดว่ามีระดับที่สูงกว่ากำไลเทวศักดิ์สิทธิ์ และสมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นี้จะต้องมีระดับที่สูงกว่าลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน เขาไม่เคยได้ยินเรื่องของสมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เลยในห้า มหาทวีปที่อยู่ตอนนี้แม้ว่าจะมีข่าวลือว่าจะมีบางนิกายหรือตระกูลที่ได้ครอบครองมันแต่ไม่มีผู้ใดเคยเห็นมันด้วยตาของตนเองมาก่อนในท้ายที่สุดผู้คนก็จะคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น และจะไม่มีผู้ใดพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ตั้งแต่มาถึงที่นี่ชิงสุยดูเหมือนจะไม่รู้สึกถึงแรงกดดันแห่งสวรรค์และโลกอีกต่อไป แรงกดดันแห่งสวรรค์และโลกจะไม่มีผลกับผู้ที่สามารถเข้ามาถึงตรงนี้ได้อีกต่อไป บางทีมันอาจจะมีเหตุผลอื่นแต่แน่นอนว่ารอบแท่นบูชานี้ไม่มีแรงกดดันอยู่เลย ชิงสุยรีบเก็บสมบัติชิ้นอื่นๆที่เหมือนกับหนังสือเอาไว้ในดินแดนหยกยุพราชอมตะโดยไม่แม้แต่ตรวจสอบมัน สิ่งที่เขาต้องการทำในตอนนี้คือทำให้หุบเขาเก้าเทวานี้เป็นของเขาการใช้เลือดของตัวเองเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของหมายความว่าสมบัติชิ้นนี้จำเป็นต้องมีการเสียสละเลือด มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างในการใช้สมบัติระดับนี้ ชิงสุยนำกรรไกรแก่นแท้ทองคำออกมาที่ปกติเขาจะใช้มันตัดแผ่นหนังของสัตว์อสูร เขาวางมือของเขาลงบนหุบเขาเก้า เทวานี้และตัดผ่านเส้นเลือดใหญ่บนข้อมือของเขาด้วยกรรไกร โลหิตจำนวนมากพุ่งไปยังหุบเขาเก้าเทวานี้เลือดของเขาไปผสานเข้ากับร่องรอยสีทองจางๆของมัน แม้ว่ามันอาจจะมองเห็นได้ยากและอาจมองข้ามไปได้ง่าย แต่ร่องรอยสีทองจางๆนี้ก็มีอยู่จริงๆตอนที่เลือดของเขาไหลลงมาสัมผัสกับหุบเขาเก้าเทวามันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย มันแปลกยิ่งนักโดยเฉพาะสำหรับชิงสุย เขารู้สึกกระวนกระวายใจในใจเขากลัวว่านี่อาจจะเป็นกับดัก แต่ชิงสุยก็สร้างความมั่นใจให้กับตนเองได้อย่างรวดเร็ว นั่นเพราะเขาได้อ่านรายละเอียดทุกอย่างของมันด้วยเคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ ไม่มีทางที่มันจะผิดพลาดไปได้ใบหน้าของชิงสุยเริ่มซีดลงในตอนนี้ แต่หุบเขาเก้า เทวานั้นเป็นเหมือนกับผีดูดเลือดที่ไม่รู้จักพอ มันกินเลือดของเขาเข้าไปมากมายและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลย ชิงสุยกัดฟันของเขาและอดทนต่อไป เขารู้สึกว่ามันเกินกว่าที่เขาคิดไปมาก การสละด้วยโลหิต นี้ดูจะมีอันตรายเล็กน้อยแม้ว่ามันจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตบอกให้ง่ายขึ้นคือนี่คือการแสดงความเป็นเจ้าของในระดับที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับการผูกมัดเป็นเจ้าของตามปกติ ชิงสุยไม่ต้องการเสียความพยายามทั้งหมดที่ส่งไป เขาโคจรพลังของเขาไปยังจุดสูงสุดแม้แต่ภาพหยินหยางที่ปรากฏอยู่ในทะเลแห่งปัญญาก็หมุนอย่างรวดเร็ว อย่างน้อยที่สุดวิธีนี้จะทำให้เขาสามารถเติมเต็มเลือดที่เขาได้สูญเสียไปแม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จู่ๆสมองของเขาก็ตื้อไปชิงสุยตกตะลึงเขาสูญเสียเลือดมากเกินไป แม้แต่เหล่ายอดฝีมือก็ไม่อาจทำเช่นนี้ได้เพราะชิงสุยได้สูญเสียเลือดสองในสามของร่างกายเขาไปแล้วในตอนนี้เพราะที่นี่คือโลกเก้ามหาทวีปจึงไม่จำเป็นต้องแปลกใจกับสถานการณ์แบบนี้เมื่อชิงสุยเริ่มคิดว่าจะหยุด หุบเขาเก้าเทวาที่อยู่บนแท่นหินก็หยุดดูดเลือดของเขา มันเปล่งแสงสีดำสีขาวสีแดงสีเหลืองและสีอื่นๆออกมาหุบเขาเก้าเทวาที่ดูเรียบง่ายเริ่มงดงามขึ้นในตอนนี้ ชิงสุยกำลังใช้ความคิดในการควบคุมร่างกายของเขาเพื่อให้แผลของเขาไม่ปิดไปก่อน แต่ในตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องใช้เลือดอีกต่อไปบาดแผลของเขาจึงฟื้นฟูขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะได้ตรวจสอบหุบเขาเก้า เทวาก็เริ่มงดงามมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆสิ่งรอบตัวเขาเริ่มมืดลงในตอนนี้มันรู้สึกราวกับว่าจิตใจของชิงสุยได้หยุดไปในตอนนี้ในช่วงเวลาสั้นๆชิงสุยรีบๆเปิดตาเพื่อตรวจสอบสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาอีกสี่ มหาทวีปที่เหลือนั้นไม่มีที่สิ้นสุดยอดเขาก่อนหน้านี้ได้หายไปท้องฟ้าก็หายไปเช่นกันแต่เขามั่นใจว่าเขายังอยู่ที่เดิมหุบเขาเก้าเทวาอเยที่ไหนกัน วัดละเพียงแค่เขาคิดถึงมันชิงสุยก็รู้สึกราวกับว่ามีกลิ่นไอที่หนักแน่นอย่างยิ่งคล้ายกับภูเขาอันสูงส่งอยู่บนร่างกายของเขามันเป็นมากกว่าความรู้สึกต้องตรวจสอบในทะเลแห่งปัญญา ชิงสุยรีบตรวจสอบทันทีทันทีที่เขาเข้าไปเขาก็ต้องตกตะลึงในตอนแรกเขาคิดว่าหุบเขาเก้าเทวาที่อยู่บนแท่นบูชาหินนี้ได้หายไปแต่เขาไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในจุดตันเถียนของเขาเมื่อเขาคิดถึงหุบเขาเก้าเทวา มันก็จะปรากฏขึ้นในจิตใจของชิงสุย สมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์และโลก หุบเขาเก้าเทวาเกิดจากการควบแน่นของหินบริสุทธิ์ที่อยู่ระหว่างสวรรค์และโลก หลังจากถูกสร้างขึ้นมันก็ดูดซึมพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มาเป็นเวลานับไม่ถ้วน เป็นสมบัติแห่งจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ผูกมัดกับผู้ใช้สำเร็จช่วยเพิ่มพลังขึ้น หนึ่งหมื่น ดาราและเพิ่มพลังวิญญาณอีก หนึ่งหมื่น ดารา เมื่อชิงสุยคิดถึงทุกๆสิ่งที่เขามีอยู่ในตอนนี้มันยากยิ่งนักที่พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นอีกหรือยากยิ่งนักที่จะประยุกต์ใช้ได้ แต่เมื่อคิดว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์และโลกระดับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถเพิ่มพลังให้แก่ร่างกายของได้มากถึงเพียงนี้โดยที่ร่างกายของเขาไม่ระเบิดไปก่อน จนถึงตอนนี้ชิงสุยก็รู้ว่าสมบัติชิ้นนี้ช่วยเพิ่มพลังของเขาขึ้นมาเกราะอสูรสำแดงของเขาสามารถเพิ่มพลังให้แก่เขาอีกมากเช่นกันอีกหลายหมื่นดาราแต่มันก็ขึ้นอยู่กับระดับพลังที่เป็นพื้นฐานของเขา ดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เขาได้รับผลมาจากความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาไม่เพียงแต่เขายังรวมถึงผู้ฝึกตนทุกๆคนในโลกเก้ามหาทวีปเป็นที่รู้กันดีว่าพลังของชิงสุยมีไม่ถึงเจ็ดร้อยดาราก่อนหน้านี้ แต่มันกลับเกินกว่า หนึ่งหมื่น ดาราในตอนนี้แม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดาราหลังจากรวมกับหัวใจแห่งวิหกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในระดับยิ่งใหญ่แต่ยังไม่รวมลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์กระบี่ดารายุคคาด เกราะอสูรสำแดงและดวงตาแห่งสัจธรรมพลังวิญญาณพื้นฐานของเขานั้นมีประมาณ หนึ่งพัน ดาราและมันสามารถพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่น ดาราภายใต้ผลของเคล็ดวิชาต่างๆรวมถึงหัวใจแห่งวิหกศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพลังวิญญาณพื้นฐานของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น ดารามันก็เหมือนกับการขึ้นไปถึงสวรรค์ด้วยการกระโดดเพียงครั้งเพียงแค่หัวใจแห่งวิหกศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้อีกห้าเท่า ด้วยเคล็ดวิชาอื่นๆอย่างเช่นผสานสมาธิระดับสุดยอดเขายังสามารถเพิ่มมันขึ้นไปอีกประมาณสองเท่าได้นอกจากหัวใจแห่งวิหกศักดิ์สิทธิ์นี่หมายความว่าพลังวิญญาณของเขาจะเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดเท่า ในตอนนี้ระดับพลังวิญญาณพื้นฐานของชิงสุยนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดารานี่หมายความว่าหากไม่รวมกับพลังจากภายนอกเช่นเกราะอสูรสำแดงและลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์พลังวิญญาณของเขาก็เกินกว่า หนึ่งแสน ดาราแล้วชิงสุยตกตะลึงอยู่เป็นเวลานานเพราะพลังที่เพิ่มขึ้นของเขาเพียงร่างกายของเขาและกระบี่ดารายุคคาดก็สามารถปลดปล่อยพลังได้เกินกว่า สองแสน ดาราเกือบจะถึง สามแสน ดาราด้วยซ้ำนี่หมายความว่าหากโอกาสสร้างความเสียหายสองเท่าเกิดขึ้นมันจะปลดปล่อยพลังได้มากกว่า ห้าหมื่น ดาราพลังวิญญาณของเขาก็ทรวพลังจนน่าตกตะลึงมันพุ่งไปถึง สองแสนสี่หมื่น ดารานี่คือการสันนิษฐานของชิงสุย เพื่อพิสูจน์การสันนิษฐานของตัวเองเขาจึงรีบทดสอบมันทันทีนอกเหนือจากทักษะปราการจู่โจมของเขาที่ยกระดับขึ้นไปยังขั้นที่สี่เขายังสามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้กว่า สองแสนเก้าหมื่น ดาราเมื่อโอกาส ยี่สิบเป อร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายขึ้นสองเท่าเกิดขึ้นเขาก็สามารถปลดปล่อยพลังได้เกือบจะถึงหกแสนดาราเมื่อกวัดแก่งกระบี่ดารายุคคาดชิงสุยรู้สึกราวกับเขาสามารถแยกแห่งสวรรค์และโลกออกจากกันได้พลังอันมากมายในร่างของเขานี้ทำให้เขามีความสุขอย่างยิ่ง พลังอันแข็งแกร่งและกลิ่นอายแห่งปราณที่ปลดปล่อยออกมาสามารถทำลายทุกๆอย่างได้เขารู้สึกราวกับว่าพระเจ้าได้อยู่ข้างเขาเพื่อให้เขาไปที่สันเขาราชันราชสีห์และอีกสี่มหาทวีปที่เหลือเกราะอสูรสำแดง เกราะอสูรสำแดงไม่ได้เพิ่มเพียงพลังวิญญาณแต่ยังเพิ่มพลังของเขาด้วยเช่นกันดังนั้นมันจึงทำให้พลังของชิงสุยทะยานขึ้นไปถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนดาราหากเขาอยู่ในห้ามหาทวีปที่อยู่ตอนนี้ เขาจะสามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้น้อยกว่าสองแสนดาราภายใต้ผลของกฎแห่งสวรรค์และโลก แต่เขาก็ยังมีพลังวิญญาณของเขาเช่นกัน ชิงสุยแทบจะรอไม่ได้ที่จะใช้มังกรเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่ม เขาใช้เกราะอสูรสำแดงดวงตาแห่งสัจธรรมและทุกๆอย่างมังกรเปลวเพลิงทั้งสอง ตัวมีขนาดเท่ากับร่างกายของผู้ใหญ่และยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรขณะที่มันปลดปล่อยกลิ่นไอที่สยบได้แม้แต่สวรรค์และโลกแต่ชิงสุยก็ยังสงสัยอะไรบางอย่างเพราะมันมีพลังเพียงหนึ่งล้านสองแสนดารา เกราะอสูรสำแดงสามารถเพิ่มพลังวิญญาณของเขาได้อีกสองเท่าและยังมีดวงตาแห่งสัจธรรมเหตุใดมันจึงมีเพียงหนึ่งล้านสองแสนดารา ชิงสุยเก็บกระบี่ดารายุคคาดของเขาเข้าไปด้วยการสะบัดมือเขาปลดปล่อยมังกรเปลวเพลิงขั้นแรกเริ่มออกมาผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมกระบี่ดารายุคคาดไม่มีผลใดๆต่อพลังวิญญาณของเขาแล้วชิงสุยส่ายศีรษะบางทีศิลา ห้าสีคงจะสูญเสียความสามารถของมันไปหรืออาจเป็นเพราะระดับที่ต่างกันเกินไปหรืออาจเป็นไปได้ว่าความสามารถของกระบี่ดารายุคคาดไม่เพียงพออีกต่อไป ด้วยเหตุนี้พลังโจมตีทางร่างกายของเขาจึงมากกว่าพลังวิญญาณอีกครั้งในซากโบราณสถานนี้แต่หากเขาออกไปจากที่นี่เขาก็มั่นใจว่าเขาจะสำรวจทั้งห้ามหาทวีปที่อยู่ตอนนี้ได้อย่างง่ายดาย ด้วยลูกประคำอธิษฐานศักดิ์สิทธิ์และปราศจากการโดนจำกัดพลังโดยกฎแห่งสวรรค์และโลก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ